สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ เมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสิคะ ครีมอาบน้ำโปรเทค
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ Nine Entertain Night Live มาแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนจะไม่ได้ไปนั่งเชียร์บอลวันแดงเดือดกันนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราก็ใส่ชุดสีแดงมาเลย ส่งใจไปเชียร์ทั้ง 2 ทีมเลย แต่ก่อนเข้ารายการมาเมื่อกี้ได้ยินแวบๆค่ะ แฟนผีดีใจเฮเลย เพราะว่าตอนนี้สกอร์นำไปแล้ว 2-0 นะคะ ยังไงก็ตามขอเชียร์ทั้ง 2 ทีมแล้วกันอ่ะวันนี้เรามาดูข่าวบันเทิงกันค่ะ ไปที่รักเชิงรุกของเฮียเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ต้องบอกว่ารักเชิงรุกเนี่ยก็เพราะว่าใน1 week ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พี่เวียเขาสร้างเซอร์ไพรส์
ความเป็นอาร์มี่ขั้นสุดไปเลยจ้า
สวยปังทุกเรื่องจริง ๆ ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้ามาดูเรื่องปวดหัวของแอมเบอร์เฮิร์ดกันสักครู่เดียวค่ะ
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ฝ้าแดดจุดด่างดำหายากเพราะฝังลึก ใหม่นีเวียลูมินัส 630 Treatment Serum ทรงพลังกว่า 10 เท่า ช่วยลดฝ้าแดดจุดด่างดำอย่างล้ำลึก เห็นผลจริงใน 4 สัปดาห์ นีเวียลูมินัส 630 ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินถึง 30 กันยายนนี้
ใช้เทพไทยที่มีฟลูออไรด์เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับ ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด
Vicks First Defense อาการหวัดจะหยุดคุณจากทุกกิจกรรม จะดีกว่าไหมถ้าจัดการได้ก่อน Vicks First Defense เข้าจับระงับและขัดขวางเชื้อไวรัสหวัด จัดการอาการหวัดก่อนหวัดจะจัดการคุณ Vicks First Defense
ทำจิ้มจุ่มกันดีกว่า ใส่ซอสหอยนางรมตามแม่ครัวซะหน่อย น้ำซุปจะได้เข้มข้น แล้วกินกับน้ำจิ้มแจ่วผสมซอสหอย จิ้มหมูก็ได้ จิ้มปลาก็ได้
จิ้มกุ้งอร่อยมากพลอย
อยู่เคียงข้างวันดีๆของคุณ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะ คนทั่วไปเขาอาจจะมองว่าจะทำอะไรไม่ได้ แต่แม่เชื่อมั่นว่าเขาจะทำได้ จริงๆแล้วมันก้าวข้ามที่เขาบอกว่าเด็กพวกนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราว่าลูกเราทำได้ มันเป็นพลังใจอย่างหนึ่งอะให้เรายิ้มยิ้มสู้ต่อไปค่ะ
ต่อไปนี้คือเคล็ดลับทุเรียนขั้นเทพ ลับจนออกเสียงไม่ได้
ปุ๋ยยาล่า
เอ้า รู้เฉย โปรแกรมปุ๋ยมืออาชีพ ยาร่าสุดยอดทุเรียน ให้ภูเต็ม ทรงสวย ลูกดก คุณภาพส่งออก ปุ๋ยยาร่า
สนับสนุนโดย โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ
มาที่บันเทิงต่างประเทศค่ะ ถึงแม้ว่าคณะลูกขุนนะคะ จะฟันธงให้แอมเบอร์เฮิร์ดเป็นฝ่ายแพ้คดีจอห์นนี่เดปไปแล้วก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดทั้งคู่จะเปิดศึกรอบใหม่ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าศาลจะเล่นด้วยหรือเปล่าค่ะ
ทันทีที่ทนายของแอมเบอร์เฮิร์ดยื่นเรื่องต่อศาลให้ปัดตกคำตัดสินของคณะลูกทั่วโลกรู้จักเขาค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ